สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อูจะมารีวิวโรงเรือนนะคะ โรงเรือนแคคตัสของอูเองนะคะ ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านนะคะ ขนาดจะอยู่ที่สองคูณสองคูณสองเมตรนะคะ ทุกคนนะ เป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วก็จะมีเป็นเป็นผ้าใบคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะแคคตัสนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบโค้งเป็นทรงโค้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ มีการขันน็อตอะไรแข็งแรงนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาผ้าใบคลุมอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนนะ แข็งแรงมาก โดนฝนไปหลายรอบ โดนลมไปหลายรอบ แล้วก็ไม่มีการปลิว ไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แข็งแรงดีนะคะ ทุกคนนะ ส่วนโต๊ะนะคะ โต๊ะอันนี้จะเป็นโต๊ะวางแคคตัสนะคะ ทุกคน เป็นเหล็กท่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นแผ่นพลาสติกรองด้านบนนะคะ ทุกคนนะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ เอ่อ หกสิบ เซนนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะ ใส่เข้าไปในโรงเรือนก็ประมาณนี้นะคะ พอดี พอดีเลยเนาะ ได้ขนาดพอดีเลยนะคะ ต้นไม้อูก็จะเริ่มเยอะแล้วนะ ก็อาจจะวางไม่พอนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ชั้นไม้นะที่ซื้อมานานแล้วนะคะ ดูจากสภาพแล้ว <laughs> ส่วนวันนี้แอสโตมีบานหนึ่งดอกนะคะ น่ารักมากๆเลย ดอกทยอยบานกันเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้นะคะ เข้ามาดูแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต้นไม้ที่อูมีในในโรงเรือน อ๋อ ในโรงเรือนจะมีข้างๆนะคะ จะสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ระบายอากาศได้นะคะ ทุกคนนะ สามารถระบายอากาศได้นะคะ แล้วก็สามารถรูดซิปขึ้นทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นนะคะ ม้วนขึ้นได้ แล้วมันจะมีเป็นมุ้งนะคะ เห็นไหม เป็นมีเป็นมุ้งนะคะ กันแมลงกันอะไรได้อีกทีนึงนะคะ ก็ระบายอากาศได้ดีเลยนะคะ ทุกคนนะ มีให้ทั้งสองฝั่งนะคะ แต่วันนี้อูไม่ได้ ไม่ได้เปิดเนาะ ถ้าเกิดเราจะปิดกันฝน แล้วก็รูดซิปลงมาเก็บไว้แบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากเลย ตรงนี้ก็จะม้วนเก็บขึ้นเป็นประตูนะคะ ทุกคนนะ ใครสนใจนะคะ ค้นหาได้ในแอปส้มเนาะ มี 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 มีให้เลือกนะคะ มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ อันนี้อูเอามาขนาดเล็ก เล็กสุดนะคะ มีขนาดใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่เยอะๆนะ ก็ อ่า สั่งตัวใหญ่ๆได้นะคะ แคคตัสบ้านอูก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังมีไม่เยอะนะ ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็สะสมต้นเล็กต้นน้อยตะมุตะมีไปเรื่อยๆนะคะ บางต้นก็ยังไม่รู้จักชื่อเลยนะคะ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะคะ แต่ว่าหลงรักดอกเขาเนาะ หลงรักทรวดทรงต้นเขานั้นน่ารักมาก ส่วนกระถางนี้รอเปลี่ยนดินนะคะ รอเปลี่ยนดินเนาะ อันนี้ก็คือแบบคับแน่นกระถางแล้วก็เดี๋ยวหากระถางหาดินหาอะไรเปลี่ยนให้น้องๆเขาอีกที ส่วนมุมนั้นก็เพาะเมล็ดไว้นะคะ รอลุ้นรอลุ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะขอบ